ครับผมกลับเข้าสู่ช่วงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่เราบอกไว้ว่าเราจะมีการแต่งหน้าสไตล์
แดง
Maleficent นะครับกับภาพยนตร์ดังที่กำลังอินกระแสในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพบกับพวกเขากันดีกว่านะครับตามผมมาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรามาพบกับนางแบบของเรานะครับผมนั่นก็คือน้องแชมเปญ Miss ACDC 2013 แล้วก็อาจารย์ฐานทันสยาพรสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคร
อีกรอบนึงนะค
ะ
ับ
รับ นี่วันนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่านางแบบของเรานะครับมีความใกล้เคียงแล้วก็เหมือนกับแองเจลิน่าโจลี่มากๆเลยพี่ปุ๋ย
แองเจลิน่าโจลี่
<laughs> วันนี้เนี่ย
อันนี้ import มานะ
ที่ไหนครับ
บินตรงจากเวียงจันทน์
โอ้โหแหมเพิ่งกลับมาไปเที่ยวมาเหรอ
เพิ่งกลับมา
ไปเดินแบบ
ครับเอาไปเดินแบบนี่
ไปเดินแบบ Wow Fashion Week
เขา อินเตอร์เลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยการแต่งหน้าสไตล์ Maleficent หรือว่าแต่งให้เป็น Maleficent เนี่ยยากมากแค่ไหนต้องถามอาจารย์เจี๊ยบก่อน
จริงๆมันไม่ได้ยากนะ ในภาพยนตร์เนี่ย
ครับ
ก็แต่งน้อยมากนะแต่เพียงแต่ว่าเขาจะมีชิ้นเนื้อ
ก็คือช่วงโหนกแก้ม
ใช่
ช่วงโหนกแก้มที่เขาจะ
ใช่
โหนกแก้มที่จะเด่นหน่อย
สร้างอันนั้นมันเป็นชิ้นเนื้อซึ่งเขาสร้างเพิ่มขึ้นมามันต้องมีการติดเพิ่มแต่คราวนี้ทางแฟนรายการเราเนี่ยก็คง
ครับ ไม่มีทางจะไปทำแบบนั้น
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสอนวิธีง่ายๆคือสามารถใช้แสงเงาช่วยเพื่อให้โหนกนั้นมันเด่นชัดขึ้น
ใช่ เรา จริงจะบอกว่าคือเราเน้นให้เขาแต่งตามได้ แล้วก็วันนี้จะทำตามสีผิวนางแบบ
ครับ
อ่า
ไม่ได้ทำเท่ากับในหนัง
เหรอฮะ
เพราะอย่าเข้าใจผิดว่าถ้าเกิดเรามีสีอะไรนะไม่ต้องไปย้อมให้มันเยอะแยะเอาสีผิวเรานี่แหละ
ขนาดนั้น
แล้วก็แต่งเลียนแบบ
เป็นหลัก
ใช้สีเราเป็นเบส สีผิวเราเป็นเบส
ก็เป็นตัวเราไง แต่ว่าเอาสไตล์
ครับผม สำหรับการแต่งหน้าสไตล์นี้เนี่ยอาจจะดูเป็นแฟนตาซีนิดนึงสำหรับคนที่ต้องการจะไปออกงานใช่ไหม
ใช่
ใช่
ออกงานปาร์ตี้ออกงานประกวดอะไรก็แล้วแต่
เผื่อมีงานแฟนซีประกวดนี่โน่นงานเลี้ยงรุ่นแบบมีคอนเซปต์
อันเนี้ย เด่นเลย
เป็นแบบว่าฮอลลีวูดเลย
อืม
เป็นแบบนู่นนี่
ดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจาก
อ่ะ
อะไรก่อนเลยครับอาจารย์
อืม
เอาหน้านางแบบก่อน มีความใกล้เคียงกับแองเจลิน่าโจลีไหมคะ
แน่นอนเลยผมเห็น
ตรง
ริมฝีปาก
อ๋
อ่
นี่เหมือน
อ
า
มากๆเลยคือเป็น
อ่า
คือมีส่วนคล้ายนะ
คนที่ปากอิ่ม
โครงอ่ะ
เหมือนนะผมว่าเหมือนนะ
หน้าเขา
โครง
ตรงเนี้ย
อินเตอร์นะ
หน้าโอ้โหแก้มช่วงนี้เหมือนเป๊ะเลยนะครับผมอ่ะแล้วต่อไป
แค่สีผิวเองที่ดูแตกต่างเนาะ
ค่ะ
มีสีผิวที่แตกต่างแล้วก็
ครับ
เรื่องของสีบนหน้าอย่างของแองเจลิน่าเนี่ยเขาก็จะเป็นหน้าขาวหน้าขาวดูเพอดูเพอดูแบบ
อ่า
ออร่าออร่าหน่อย
ซีดๆนิดนึง
อ่า
แล้วก็คิ้วตาแก้มปากก็จะออกเทาดำ
ครับ
เทาดำเงิน อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เราจะปรับยังไง
อันนี้พอมาถึงนางแบบปุ๊บพอเป็นผิวสีถ้าเราใส่สีเทาลงไปเนี่ยมันก็อาจจะดูหมองๆ
อืม
อาจจะต้องปรับเป็นน้ำตาลทอง
อืม
ครับครับ
ดำอะไรอย่างเงี้ยช่วย
อ่า อืม
นะเพื่อให้มันเหมาะกับสีผิว
ของเริ่มต้น
อ่ะ
เริ่ม
เลย
เราก็จะเริ่ม
ลงอะไรนะครับ
ลง primer ก่อน
primer
อ๋อ primer นี่คือจำเป็นมากเลยนะ
ใช่
Is a must
ก่อ
เพื่ออะไรอ่ะ
นรองพื้น
ก่อนรองพื้น
ก็ลองเพราะอะไรผมไม่รู้
เพื่อปรับ
ปรับ
ถามด้วยความปรับสภาพผิว
ปรับสภาพผิว
อ่ะคุณผู้ชมดูนะครับแล้วก็จำตามด้วยนะครับ
รองพื้น
ลุยด้วยการรองพื้น
ไม่ต้องไป เปลี่ยนสีอะไรทั้งสิ้นนะฮะก็ลงไปเลย
ฮะ ครับผม
รองพื้น
ใช้อะไรดี
จอย
จอยกับ HD ก็ได้แต่ว่า
จอยเนี่ยเป็นสี
จอย
ต้องเลือก
TA แน่นอนทางบ้านนะคะ
เสือ เลือกสี TA
ช่วยดูไว้เลยว่าต้องเป็น TA แน่ๆ
นั่นนอนฮะเป็นเอาเป็น
จอย one for all
TA นะฮะจอยกับ TA
ถามนิดนึงบางคนสงสัย แปรงกับนิ้วมือหรือฟองน้ำ
อันไหนดีกว่ากัน
อะไรดีกว่ากันคะ
จริงๆถ้ารองพื้นตัวเองอ่ะก็มือก็ได้
มือมันมีความอุ่น
อ๋อ มีความอุ่นก็
มันอาจจะช่วยให้ซึมสู่ผิวได้ดีขึ้น
อ๋อเพราะว่าอุณหภูมิใช่ไหมฮะ
ใช่อุณหภูมิ
แล้วฟองน้ำล่ะ
อ่า
ฟองน้ำก็ได้ความบาง
อ๋อ
ได้ความบางเบา
ใช่ จะบอกแล้วว่ารองพื้นส่วนหนึ่งอยู่ในฟองน้ำ
ขึ้น
สำหรับรองพื้นที่เป็นเนื้อครีมอะ
ครับ
แต่ถ้าเป็น liquid อย่างเงี้ย
เงี้ย
ใช้แปรง
ใช่
ดีกว่า
ก็น่าจะดีนะ
เอาความถนัดของแต่ละคนใช่ไหมครับ
แต่จริงๆคืออยู่ที่ทักษะของคนแต่งด้วย
คือสีผิวเนียนมาก
เนียน
สีเนียนไปกับตัวรองพื้นเลย
ใช่
1 ปีสำหรับ Miss ACDC
ครับ
ปลายปีนี้ก็ต้อง
ลาตำแหน่งผมเห็นเขาประกวดแล้วจะมีแต่งตัวเป็นประเทศต่างๆอะไรอย่างนี้ป่ะครับใช่ไหมฮะ
อำลาแล้ว ถูกค่ะ ถูก
ใช่
อ๋อคือเป็นตัวแทนของประเทศ
เป็นงานการกุศล
เป็นตัวแทนของประเทศเวเนซุเอลาค่ะ
เวเนซุเอลา
อ๋อ
ไดยาโดนาไทยาน่าค่ะ
นี่ไดอะ ชื่อที่ตั้งเองวะฮะ
ใช
ตั้งเอง่
โอ้ประเทศอะไรฮิตฮอตสุดครับ
ไทยค่ะ
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์เหรอ
ไทยแลนด์ลาว
ลาว
อ๋อ
จีน
ไชน่า
เนี่ยจะเป็นประเทศที่จะต้องแย่งกันแล้วก็ต้องรีบไปแต่เช้าเลยค่ะไปจับฉลาก
อ๋อ เพราะอะไร
เพราะว่าเป็นประเทศที่เราสามารถหาลูกเล่นได้เยอะ
อ๋อ
นี่ให้ดู shading นะ
ตอนนี้ shading
เนี่ย
เพื่อให้เป็นกลาง
คือตอนนี้ อาจารย์กำลังทำ bone
โบน ก็เพื่อเน้นโหนกแก้มใช่ไหมฮะ
โหนก ใช
ใช่
่
โดยการใช้อะไรครับอาจารย์ครับ
shading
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 จริงๆท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านถ้ามีเครื่องสำอางลองแต่งตามดูก็ได้
ครับตอนนี้เก็บไปที่ขมับ
ตอนนี้อาจารย์เขาลงเป็นโครงไว้ให้ดูก่อน
ครับ
ใช่
ตามจุดต่าง
ตรงจุดต่างๆที่มันควรจะเป็น
ครับ
ๆเนี่ยอย่างขมับเนี่ยอยากให้ดู
ยุบลงไป
เล็กลงยุบลงไปบีบ
ใช้สีเข้มๆเข้มๆปาดลงไป
ให้มันบุ๋มลงไปไง
ให้มันเกิดมิติขึ้น
แต่แก้มเนี่ยเขาจะทำแบบ ชัด
เหรอฮะ
อ่ะ ตอนนี้ดูการเกลี่ย นี่
เกิดลงหนักไปทำไงอ่ะ
ก็นี่ไง เนี่ยเห็นป่ะ เวลาเกลี่ยเห็นป่ะ
อ๋อเกลี่ยตรงปลายนะครับ
ใช่ อันนี้คือต้องการความชัดจริงๆ
ครับ ทำให้โครงหน้าเนี่ยมันถูกบีบเข้ามา
ใช่ คือจริงๆนะ การแต่งหน้าแต่งทำได้หมดเลยนะ
ครับ
ทำให้ดูใหญ่ ทำให้ดูเล็ก ทำให้ดู โหนกนูน
ใช้มิติในการสร้างนะครับ
มิติ คือการแต่งหน้ามันเป็นเรื่องของแสงและเงา จริงๆ คือจะบอกว่า MTI เนี่ย เราเน้นการแก้ไขรูปหน้าอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเทคนิคจากฮอลลีวูด
อ่า อันนี้เห็นชัดมากพอลงปุ๊บ
โครงเริ่มชัดแล้วนะ
โครงชัดละพอลงตรงนี้เห็นเลย
ทำร่องเพื่อ
แปลกเนาะ
ให้โหนกมันขึ้น
อ๋อ
อ๋อ นี่พอมองด้านตรงจะเห็นชัดว่าโหนกแก้มเด่นขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม
ไม่ต้องโบเลยค่ะ <laughs> ยุบลงไปเลย นี่จะบอกว่านางแบบเราไม่ได้ เป็นแค่นางแบบนะ
ทำไมฮะ
เขามีความสามารถรอบตัวมาก
วันนี้จะมาโชว์ด้วย เดี๋ยวคุณผู้ชมชมนะชุดเต็มของ Maleficent ที่น้องแชมเปญจะใส่วันนี้
โอ้โหนี่ เราได้ชุดจากแบบว่าต้นแบบเลยนะ เพราะว่าชุดนี้คือ
ชุดนี้นี่เหมือนที่สุดแล้ว
วันที่เขาเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องนี้
ชุดนี้แต่งไปเลย
อืม
ชุดนี้ที่เขาทำขึ้นมาโดยเฉพาะ
โอ้
ถามอาจารย์เจี๊ยบหน่อย
ครับ
นี่คือตำแหน่งที่ลงไฮไลท์
ใช่
นี่คืออะไรอะครับอ๋อลงไฮไลท์ให้มันดูขาว
ไฮไลท์ไฮไลท์
อะไร
จริงๆนะ คนที่ดูอยู่ทางบ้านนะ ถ้าแต่งตาม พยายามดู แล้วก็ดูวิธีเก็บรายละเอียดของอาจารย์
ๆครับ
คือตรงส่วนเนี้ย เราต้องการให้มันดู
ชัดเด่นขึ้น
ชัด โหนกนูนเด่น
โหนก
ตรงไหนที่อยากให้ดูเด่นเนี่ย ใช้อันนี้
ครับ
ง่ายๆนะ
ครับ
เล็กอยากให้ใหญ่ ไฮไลท์
เล็กอยากให้ใหญ่ใช้ไฮไลท์
ไฮไลท์ใหญ่อยากให้เล็ก
อืม
ใช้
ใครที่ใหญ่มากอยากให้เล็กกรามใหญ่ <laughs> shading
shading ตอนนี้อาจารย์
อันนี้คือเราลงแสงเงาไว้ชัดก่อน
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วก็ค่อยลงแป้ง
คือเมื่อกี้เนี่ยเขายังไม่ได้ลงแป้งฝุ่น แต่เขาใช้อันนี้เลย
ใช้อะไรครับแป้งครับ
ใช้
นี่
เป็นบรอนซ์
bronze powder
บรอนซ์
อือฮึ
แล้วก็มี2สีด้วยนะ ใครไม่มีไปซื้อได้เลย มันจำเป็นในการใช้
สำหรับการทำ
แล้วมันจะมีวิ้งวิ้งเบาๆ นิดนึง
อ๋อ
นี่แล้วเดี๋ยวลงแป้ง
อืม ทำโครงให้ชัดก่อนเลย
แล้วแป้งฝุ่นที่เห็นสีขาวพวกนี้ไม่มีผล
ไม่มีผลในการที่ทำให้หน้าวอก
เพราะมันเป็น translucent powder
คือ ทะลุแสงทะลุเข้าไป
คือโปร่งแสง
โปร่งแสง ตอนนี้ก็ลงไปแล้วนะครับผมคืออาจารย์จะเน้นลงโครงหน้าให้ชัดก่อน
ชัด
แล้วค่อยลงแป้ง
แต่ต้องบอกนิดนึงคือการแต่งหน้าประเภทนี้ ไม่ค่อยแนะนำให้ไปงานกลางวัน ถ้าไม่ใช่งาน <laughs> อันนี้มัน
มันออกกลางซี
เป็นคน
มีผลกับแสงใช่ไหม
อ่ะ
ไม่ว่าจะด้วยเรื่องชุดเรื่องเมคอัพอะไรเงี้ยกลางวันคิดว่า
อืม
ไม่เหมาะ
ก็ไม่นะ
ไม่เหมาะดีกว่า
อืม
จริงๆนะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ดูอยู่ อยากดูชมการแต่งหน้าแบบไหนที่คุณยังไม่เคยเห็น
ย้อนหลังได้
หรือบอกเรามาถ้าเรายังไม่เคยทำแต่คุณช่วยเข้าไปดูก่อนว่าที่เราทำมาแล้วเนี่ย
มีอะไรบ้างก็ถ้าเกิดว่าจะดูเนี่ยต้องไปดูย้อนหลัง
คือบอกว่าเดี๋ยวจะโชว์ให้
กด
ใน YouTube
ใน YouTube ของรายการ
โอ้ยตอนนี้ 3 ล้านกว่า
โอ้โหจริงดิ
มันหลายตอนไง
เยอะมากเข้าไปได้ทางไหนบ้างพี่กุ๋ย
ก็ YouTube ไงพิมพ์ Beauty Today แล้วถ้าอันไหนที่อยากเห็น
พิมพ์
นำเหนอมาแฟนเพจ MTI The Professional Makeup
ครับ
อันนี้คือ
นี่คือ
ลงเกาะขอบตาเหรอครับหรือว่า
โครง
ไม่โครงแต่จริงๆคือ
ลง
คือเรื่องนี้มันไม่ได้ใส่สีแล้วเยอะเลยนะทุกอย่างเป็นโครง
ครับ
เป็นโครงไม่ได้เป็นสี
หมดเลย
อ่ะ
แต่เผอิญว่าเราต้องทำโครงเยอะกว่าในหนังเพราะว่าเราไม่มีโหนกเราไม่ได้ทำชิ้นอะไรขึ้นมาเลย
ทำ
เราไม่ทำชิ้น
ครับผม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราต้องชัดขึ้นแล้วก็หน้าฝรั่งกับหน้าคนไทยอ่ะคนไทยถึงจะเหมือนยังไงก็แล้วแต่แต่โครงก็ไม่ชัดเท่าอยู่แล้ว
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเวอร์ไว้ก่อน
ครับผม
คือเขาเรียกว่าโบนของฝรั่งโบน
กระดูก
กับบอกตา
ลึกเบ้าตาลึกมาก
หนอกแก้มใช่ เดี๋ยวถ้าอำลาตำแหน่งแล้วทำอะไรต่อ
ว่าจะเดินสายประกวดเมืองนอกค่ะ
ไปประกวดเหรอ เออ
เดินสายประกวดเมืองนอก
ใช่ต้องเป็นเมืองเวทีอินเตอร์แต่ไปมาแล้วนี่มาเลเซีย
มาเลเซียได้รองค่ะ
และ
ได้ลอง
ใส่โยนเข้าไป
อาจารย์เจี๊ยบขั้นตอนนี้คือ
อันนี้ liner
liner ขอบตา นี่น้องใช้ขนตาปลอมหรือขนตาจริงครับ
อันนี้ยังจริงอยู่ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย
อ๋อโหขนตายาวมากเลย
ไม่มีอะไรปลอมนะอย่ามาเมาส์จริงหมด อันนี้มันอินใช่ไหม
ใช่เป็นสีขาว
เออ
ปกติเขาไว้ใช้กับอะไรครับตัวนี้
ก็ใช้แต่งตา
ใช้กับตานี่แหละค่ะ
ใช้กับตาเหรอครับสีขาวเนี่ยนะฮะ
ใช้กับตา ค่ะ
โอ้ใต้ตา
แต่ใครที่ดูอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องแต่งหน้า มีข้อสงสัยอยากจะสอบถาม เชิญเข้ามาเลยที่แฟนเพจ MTI The Professional Makeup เราตอบได้ทุกคำถามถ้าไม่รู้เราจะไปหามาให้
อืมมีแอดมินเป็นใครครับพี่ปุ๋ยเองพี่ปุ๋ยเองเลยเหรอโอ้โหสุดยอด
ตอบได้ทุกสิ่งยกเว้นเรื่องผัวหายฮะ ตอบได้หมด
เดี๋ยวนี้เวทีเปิดกว้างนะพี่ปุ๋ยเนอะ
ประกวดเยอะมากประกวดทุกสิ่งอันประกวดนี่นั่นนู่น
เยอะมาก อืม อืม
ประกวดจะไม่รู้จะประกวดอะไรแล้ว
อันนี้สำ
จริงๆ
<laughs> เหมือนกันเดี๋ยวนี้แล้วยิ่งสำคัญเลยนะพองานเวทีเยอะแบบนี้เนี่ยการแต่งหน้าตัวเองก็ยิ่งจำเป็นต้องมีด้วย
คือเดี๋ยวนี้ พี่เลี้ยงทุกคนต้องแต่งหน้าเป็นเนาะ ใช่ไหม
แม้แต่ผู้ประกวดเองเนี่ยเพื่อไม่ให้การกันพลาดนะกันพลาดเวลาไปแล้วแบบโอ้โหไม่ work แต่งมีช่างให้แต่ไม่ work ช่วยเหลือตัวเองแต่งตัวเองเถอะดีกว่า
มีนะก็มีน้องหลายคนที่แต่งหน้าตัวเองประกวดก็มี
มี ครับ ดังนั้นก็การที่จะมาเรียนรู้การแต่งหน้ากับ MTI นี่ ผมว่าสำคัญเหมือนกัน
ก็ได้นะเพราะว่า คือ ได้ทั้งแต่งหน้าตัวเองได้ทั้งอาชีพไปรับจ้างแต่ง
เออใช่อันนี้เหมือนเป็นผลพลอยได้เนาะคือเรามาเรียนทีเดียวแต่ว่าแต่งหน้าตัวเองได้ด้วยรู้แน่นอนว่าไม่พลาดแล้วก็ยังได้เงินด้วยนะ
แต่ว่าให้ไป เรียนคอร์สที่เป็นคอร์สอาชีพ
หลักสูตรคอร์สอาชีพใช่ไหมครับใช้เวลานานไหมพี่ปุ๋ย
9 วัน
9 วันก็ไม่นานแป๊บเดียว
เนาะ แต่ว่าหลักสูตรพื้นฐานมันแค่เจ้าสาวแต่ว่าถ้าจะเรียนเรื่องประกวดเรื่องบนเวทีอะไรเงี้ยน่าเป็นคอร์สธุรกิจบันเทิงด้วย
อ่า
ก็เรียนต่อ
9 วัน ก็ไปสมัครได้ที่ไหนครับสมัครเรียน
ที่ MTI เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ www.mti.co.th หรือว่าโทรติดต่อได้ที่ 026932480 ก็จะมีหลักสูตรให้คุณเลือกมากมาย
อืม ครับอืม
ก็จะพบอาจารย์ แบบนี้
อืม
อืม
ที่มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี
คือถ้าอยากเรียนกับอาจารย์ที่มาในรายการ Beauty Today คืออาจารย์ทุกคนเนี่ยสอนที่นี่
ครับ
ที่บอกรายการทั้งหมด
ตอนนี้ลง ยังอ๋อลงคิ้วแล้วนะครับ
จะเห็นได้ว่าโครงชัด
ครับ
ตอนนี้เราจะรู้สึกว่ามันเข้มมาก
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในกับชุดนี้ แต่พอเข้าชุดนั้น
อืม มันทันทีเลยน่าจะดูอ่อนลงซอฟต์ลงเลย
คือต้องบอกว่าชุดเนี่ยใหญ่
ใหญ่มาก ครับ
คือพอเห็นชุดปุ๊บโอ้โห
ยอมแพ้เลยหน้า drop ลงเลยใช่ไหม
ไม่มีสีดำไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> ครับผม เดี๋ยวดูตอนที่น้องแต่งตัวเสร็จออกมาดีกว่า
แต่จริงๆคือจะบอกว่าการเป็นนางแบบเนี่ย ถ้ามีประสบการณ์หรือมีพื้นฐานเรื่องการแสดง
ครับ
ได้เปรียบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรหรือการประกวดก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ถ้ามีความสามารถตรงเนี้ย ถือว่าได้เปรียบ
อืม
เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับ มีในเมืองไทยเท่าที่เห็นที่แต่งเลียนแบบ มีหลายคนเหมือนกันนะ
ครับ
คือต้องบอกว่าถ้าเราทำให้เหมือนเป๊ะแบบในหนังที่ต้องติดเนี่ยมันมีการหล่อหน้า
อืม
แล้วทำชิ้นเนื้อขึ้นมาแปะซึ่ง
ครับ ครับ
มันจะเป็นกรรมวิธีที่ยุ่งยากคืออันนั้นสำหรับโฆษณาหรืองานที่แบบซีเรียส
ครับ
แต่ว่าใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
อืม
ใช่เพราะ
นี่เอาเป็นความเป็นจริงที่สุด
คือเอาแบบแต่งตามได้สมมติว่ามีงานอย่างที่บอกอะ นี่นั่นนู่นเพราะเดี๋ยวนี้บางร้าน ต่างจังหวัดเขาจะมีอะไรมาเขาก็จะทำหมดขบวนพาเหรดใช่เขาจะทำตามกระแสทุกอย่าง
ตามกระแสเลย นะฮะ อืม
ขนตานี่ยังไงบ้างวันนี้
ดูจากชุดแล้วน่าจะซ้อนสักสองนะ
ทีละหนึ่งหรือ
ทีละหนึ่งทีละหนึ่ง
ลองดูก่อนขนตาล่างอ่ะมีไหม
ขนตาล่างไม่มี
ไม่
ไม่ติด ขนตาอีกอันหนึ่ง
สองชั้นไงอาจารย์บอกสองชั้น
สองชั้น
ถามเลยสิว่าเวลาเราติดอย่างเงี้ยเราซ้อนไปเลยกับติดทีละคู่อย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้ว
อะไรมันไอ้นี่กว่ากันอ่ะ
ถ้าเกิดว่าจะติดแบบซ้อนไว้ก่อนก็ได้ก็แต่เราต้องทำก่อน
บางคนเพิ่ม คู่ที่สองครึ่งหลัง
มันติดซ้อนกันได้ด้วยผมเพิ่งรู้วันนี้
ซ้อนได้สิ
อ๋อตอนนี้
อันนี้ก็ อายไลเนอร์จิกหัวตาเล็กน้อย นิดหนึ่ง
ครับ
แต่บางคนนะจริงๆจริงๆเรื่องการแต่งหน้าถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะเพราะว่าบางคนไม่รู้ แล้วบางทีคนสวยๆอ่ะแต่งหน้าออกมาแล้วแบบล้างหน้าสวยกว่า เห็นเยอะนะ
อ่ะตอนนี้
โอเค
เสร็จโครงหน้าเหลือปากนะครับผม
เหลือปากละ ปากก็เสร็จแล้ว
สีแดงสด
ใช่แล้ว
ครับผม
คืนนี้มันช้าโครงเสร็จมันก็เสร็จอ่ะ
เพราะว่าเราทำโครงค่อนข้างชัด
ครับ โอ้โหชัดมาก
อ๋อแล้วก็จะบอกว่า น้องแชมเปญเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ โฆษณา MTI ที่เป็นรองพื้นที่มีอยู่ 5-6 คนเห็นปะ
อะไรครับ
คือของเราเนี่ยทุกสภาพและสีผิว
ตัวใหม่หรือว่าตัว
ปรากฏว่าเขาไปยืนรวมปุ๊บ เด่นมากเพราะว่า
เด่นสุดเลย
โดดออกมาเลย โครงชัด
คิ้วตา
ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
จมูกพุ่งมากค่ะ
ครบ
เห็นเลย
ก็จริงก็แต่งหน้าเนี้ยมันไม่ได้ยากมันยากมันไม่ได้สีอะไรเยอะเลยแต่ว่าโครงอะ
โครง
ทุบให้ได้
ครับ
ทุบได้จบ
มันก็เป็นการหลอกโดยการใช้มิติจริงๆนะแล้วก็เห็นชัด เรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม
เดี๋ยวไปทำผมเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวจะมีโชว์พิเศษ
เรียบร้อยแล้ว โชว์พิเศษจากน้องแชมเปญนะครับดูซิว่าวันนี้
<laughs>
Maleficent เนี่ยตัวจริง อายหรือเปล่า แล้วก๊อปปี้ขนาดนี้
เดี๋ยวจะมีภาพเปรียบเทียบ
มีภาพเปรียบเทียบ
อืม
เรามี before after นี่ใช่ไหม
แล้วก็มีภาพเปรียบเทียบต้นแบบ
ภาพเปรียบเทียบด้วยโอเค
ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวเรา
แต่ชุดเหมือนมาก
กลับมาอีกสักครู่เดียวนะครับ
เดี๋ยวพอใส่ชุดอันเนี้ยเบา
But if I know you, I know what you'll do. You'll love me.